พี่หมีสวัสดีครับ ก่อนรับชมวิดีโอ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้พี่หมีหน่อยนะครับ ดูหน้าสักก่อน มองมาที่ฉัน เวียนหัว ชินึกว่าศัตรูจะมีแค่คน ถ้ารู้แต่เนิ่นๆคงใช้ชิปเสริมพลังให้กับพวกเธอ ปายจือ นาน่าก็ด้วย เก่งไม่น้อยนี่ แต่ว่าแกมองเห็นฉันแล้ว ไม่หวาดกลัวกันหรือไง หรือก่อนหน้านี้เคยเจอสัตว์ประหลาดกลายร่างแบบฉันมาก่อน หรือว่าพวกนายมีความสามารถแบบนี้เหมือนกัน ฮึฉันไม่พิศวาสอยากจะเป็นครึ่งคนครึ่งปีศาจแบบแกหรอกนะ ฉันจะใช้พิษทำให้กระดูกของแกแหลกเป็นผุยผง ดูสิว่าแกจะหนีไปไหนรอด ตอนนี้แหละ ไปลงนรกกันให้หมด น่าเสียดายคนที่ต้องตายน่ะ ก็คือแกต่างหาก ตอนนี้แกยังอยากมีอะไรจะสั่งเสียอีกไหม ฆ่าฉันเลยสิ ยังไงพวกนายเองก็ต้องจบชีวิตอยู่ที่นี่เหมือนกัน <laughs> ลูกพี่เราจะทำยังไงกันดี นี่ทีมค้นหากู้ภัยจะไม่มาจริงหรอ พวกเราตายแน่ ยังไม่เข้าใจอีกหรอ ต่อให้มันตาย ก็อยากเห็นเราอ่ะหมดอะไรตายอยากแบบนี้ อย่าไปเชื่อมัน มันไม่มีเหตุผลนะพี่หมูลองค้นดูทุกห้องภายในคอนโดแห่งนี้ อย่าปล่อยเบาะแสอะไรที่เป็นไปได้เด็ดขาด ห้องหนึ่งบนชั้นสอง พี่หมูรีบมาดูทางนี้ ตรงนี้มีผู้รอดชีวิต คนนี้หรือว่าจะเป็นหนึ่งในทีมค้นหาที่ถูกหลอกมาคราวที่แล้ว ร่างกายอ่อนแอมาก แต่ว่าหัวใจยังเต้นปกติ เอาวินหูส่งน้ำมาหน่อย เกร็ง คุณลุง นี่ฉันอยู่บนสวรรค์เหรอ ทำไมถึงได้มองเห็นหลานสาวแสนน่ารักของฉันได้นะ คุณลุงคะ ดีจังเลย คุณลุงยังมีชีวิตอยู่ ดีจังเลย ดีจริงๆ แต่ถ้าหนูยังไม่ยอมลุกขึ้น ลุงคงได้ไปสวรรค์จริงๆแล้วคราวนี้ ซอมบี้พวกนี้ช่างอัปลักษณ์จริงๆ ไม่มีสติปัญญา ไม่รู้ว่ามีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร แต่ว่าฉันที่เป็นแบบนี้ ยังถือว่าเป็นมนุษย์อยู่ไหมนะ จะกลายเป็นสัตว์ประหลาดแบบนั้น และโดนจากการทิ้งหรือเปล่า น่ากลัวจัง ไม่อยากเป็นแบบนั้นเลย มาหลบอยู่ตรงนี้นี่เอง หมูซาเหรอ โอ๊ย ลองทบทวนดูเดี๋ยวก็รู้เองว่าใช่มนุษย์หรือเปล่านายจะทำอะไร หยุดนะพอแล้วฉันทนไม่ไหวแล้ว ทนไม่ไหวก็รีบยกธงขาวซะ ฉันยอมแล้ว แต่คำตอบแล้วสินะสัตว์ประหลาดไม่มีสีหน้าท่าทางแบบนี้หรอก อีกอย่างฉันเคยบอกแล้วไม่ใช่หรอ ว่าไม่มีใครทอดทิ้งเธอทั้งนั้น มูซา ภารกิจสำเร็จตามหาฆาตกรตัวจริง ปลดล็อกพัฒนาการระหว่างผู้ที่ถูกเลือกระดับที่2ได้รับรางวัลเฉพาะ เอ๊ะรางวัลเฉพาะเหรอไหนดูซิ การทำแบบนี้กับร่างกายของหญิงสาวแบบนี้จะต้องกัดให้ตาย ฉันผิดไปแล้ว นี่ไปเจอเองก็อย่าใช้สายตาแบบนั้นมองฉันเรากับมองเห็นอาหารสิ พี่หมูพี่หมูรีบมาดูทางนี้แล้ว รีบช่วยกันโบกมือให้พวกเขาเห็นเราเร็วเข้า ทีมค้นหากู้ภัยเหรอ แต่ว่านี่เกมที่หวังหลินสร้างขึ้นมาไม่ใช่เหรอทำไมทีมค้นหาถึงมากดตัวขึ้นที่นี่จริงๆกันนะ ไม่น่ามั้งพี่หมูหรือว่านี่เป็นแผนการของใครอีกคนแต่ถ้าพลาดโอกาสนี้ไปพวกเราต้องติดอยู่ที่นี่ตลอดไปนะ ฉันเป็นคนเรียกทีมค้นหากู้ภัยมาเอง <coughs> หวังหลินเก็บเครื่องมือขอความช่วยเหลือเอาไว้เป็นทางหนีทีไร่แต่ยังไม่ทันได้ใช้ก็ถูกพวกนายจัดการไปเสียก่อน โชคดีอะไรอย่างนี้ ในที่สุดก็ออกไปจากที่นี่ได้สักทีเย้ในที่สุดก็รอดแล้ว เคร่ง ทีมค้นหากู้ภัยจะพาเราไปที่ศูนย์หลบภัยที่ใกล้ที่สุดแต่ปัญหาคือ ปัญหาอะไร เฮลิคอปเตอร์2ลำสามารถบรรจุคนได้เพียง6คน แต่พวกเรามีกันทั้งหมด9คน ฉันขอสละสิทธิ์ พวกเธอเองอ่ะก็ด้วยใช่ไหม เออ ไปจือเองอ่ะก็ไม่สะดวกที่จะใช้ชีวิตอยู่ในศูนย์หลบภัย งั้นฉันเองอ่ะก็อยู่ที่นี่เหมือนกัน หนูพูดอะไรของเธอน่ะ ฉันไม่จำเป็นที่ต้องไปอยู่ในศูนย์หลบภัย ก็สามารถเอาชีวิตรอดได้ เหลือพื้นที่ไว้ให้คนที่เหมาะสมอยู่จะดีกว่า ช่วยหาวิธีทีสิพ่อหนุ่ม เข้าใจแล้ว งั้นเธอเองอ่ะก็มาอยู่กับพวกเราเถอะ จริงเหรอหมู่ซางนายเต็มใจที่จะอยู่กับฉัน ขอโทษทีนะ